เดี๋ยวจะพาไปชมอีกหลังนะครับ แล้วก็ไปดูกองฟาง ช่วงนี้ก็วันหยุดนะครับ เดินเก็บเกี่ยวธรรมชาติ ว้าว เราเจอแกะเพื่อนๆ ฝูงแกะมาแล้ว ฝูงแกะตะลุย ตะลุยป่าข้าวมาแล้ว ว้าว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  เขาเพิ่งปล่อยมานะครับ นี่ เราเจอพอดีเลย แม่ แม่ น้องแบะทำอะไรครับนะ <laughs> อ๋อ กินหญ้าใหญ่เลย มีข้างหลังยักษ์หลายตัวเลยครับเพื่อน อุ้ยมาใกล้ๆแล้ว มาใกล้ๆแล้ว มาเป็นนายแบบให้หน่อย นี่ถ่ายรูปเลย <laughs> มาใกล้ๆเลยจ้า <laughs> รู้สึกว่าเขาจะกินทุกอย่างเลยนะเพื่อนๆ <laughs> กินต้นอะไรก็ไม่รู้นะ กินหมดเลย วิ่งไปโน่นแล้ว ตุ๊บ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  แม่ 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 อุ้ยมีตัวเล็กมาด้วย เราเจอตัวเล็ก แม่ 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 ไปโน่นแล้วครับ อ๋อ เขาปล่อยออกมาจากที่ขังนะครับ เขาเพิ่งปล่อยออกมาจากคอก มีโน่นอีกสองตัวกำลังวิ่งมาจากไกลเลยโน่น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  เราเจอตัวเล็กๆด้วยนะครับ ตัวเล็กๆเลยลูกมัน ตัวนี้หลงฝูงครับ วิ่งมาปุ๊บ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 